สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับ LINE เกมเศรษฐีญี่ปุ่นนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็จะมาทำเป็น คลิป ตามหา จี้ใหม่นะครับ ที่จริงจี้นี้ก็เป็นอีเวนต์แทรกเข้ามาก่อนกลางสัปดาห์ของโอดินนะครับ เนี่ยครับเป็นจี้ไกด์ปีศาจนะครับ ก็คือ ความสามารถของมันนะครับ 68% นะครับเมื่อ คู่ต่อสู้เนี่ยมาตกยังพื้นที่เดียวกับเรานะครับ ก็จะย้ายคู่ต่อสู้ไปยังแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดนะครับ แล้วค่าผ่านทางคูณ2ครับ ก็ถือว่าโหดทีเดียวนะ ก็นี้ก็โหดนะครับ ก็เลยต้องหานะครับ แต่ว่าทำไมเพิ่งหาวันนี้ก็คือ เพชรหมดนะครับ จากคนที่ได้ดูคลิปที่ผมได้โอดินมานะครับ เพชรผมเหลือไม่ถึง100อะครับ ก็นี้ไปเก็บเพชรมานะครับ ก็เพิ่งได้ ก็การที่จะได้ไกด์ตัวเนี้ย เราจะต้องมีรถปีศาจแล้วกันเนาะ เนี่ยครับ เราต้องมีรถปีศาจแบบนี้ครับ ทั้งหมด10 คันนะครับ เนี่ยครับ แล้วเราจะได้ไกด์ S เลย ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่4คันแล้วครับ ก็ จากเล่นรอบบ้าง จากเปิดของดองบ้างครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันเพื่อหาอีกทั้งหมด6คันนะครับ วิธีได้รถก็คือถ้าเรามีบัตรเชิญเนี่ยครับ บัตรเชิญ5 บาท 5 บัตร5ชิ้นนะครับ เราสามารถแลกรถได้ถึงคัน ซึ่งบัตรเชิญเนี่ยมันจะได้จากการ เนี่ยครับ บัตรเชิญเนี่ยเขาบอกว่าเขาการันตีนะครับ บัตรเชิญได้จากแต้ม lucky นะครับ เนี่ยกดไปครับ แต้ม lucky 3 point เนี่ยได้บัตรเชิญ1อันเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ เนี่ยได้บัตรเชิญแล้ว ก็บัตรเชิญนะ5ใบนะครับ ถึงจะได้ตัวรถ1คัน แล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับ อีเวนต์นี้ไม่มีการรวมอะไรทั้งสิ้นนะครับ มีแต่การ สุ่มให้เจอรถนะครับ แล้วก็แลกเลย มันจะมีทั้งแบบกล่อง จี้ข้างล่าง แต่มันไม่ชัวร์ด้วยนะ ไอ้กล่อง3ชิ้นอะไร5ชิ้นน่ะ เดี๋ยวเราหาให้มันครบ10ชิ้นดีกว่าครับ ไปลุยกันเลยครับ ก็ผมมีเพชรอยู่ 1,500 นะครับ ก็สุ่มครั้งละ75 ก็คิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับ ครั้งที่1ครับ เดี๋ยวไปดูกล่องที่มีแสงนะครับ โอ้ไม่ใช่ครับ ครั้งที่1ไม่มานะครับ ครั้งที่2ก็ยังไม่มาครับ 3ไม่มา เต็มแล้วครับ ขายจี้ก่อนนะ3 ครั้งเงียบกริบเลยครับ <laughs> ก็เลยจี้ A ทำไงดีเอาเดี๋ยวแลกนี้ก่อนดีกว่าครับ ครับ นี่เราก็ได้บัตรเชิญ5 ใบแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปแลกรถกัน เพิ่มที่ว่างในช่องจี้ผมก่อนครับ เนี่ยครับได้รถอีก1 คันครับ ตอนนี้ผมก็มีรถเป็น5 คันแล้วนะครับ รถ5 คันขาดอีก5 คันนะ5 คัน เดี๋ยวหาขายอะไรอีกดีครับ เดี๋ยวอัพไปก่อนก็ได้ครับอัพจี้เล่นก็ได้ครับจะได้มีที่ว่าง นี่ก็สุ่มได้อีก2 ครั้งนะ เดี๋ยวอัพแสงไปก็ได้ครับ เนี่ยครับดาว ไปให้หมดเลยครับดาว โหติดครั้งเดียวเองครับ เดี๋ยวเราอัพเคลียร์ที่นะครับอันนี้คืออัพเคลียร์ที่ โอเคครับไปลุยกันต่อครับ5 คันนะครับ ยาวๆเลยครับอันนี้ คันที่1มาแล้ว โอ้ยคันที่1ไม่มาเลยครับ โอเค1ไม่มาไม่อยากได้ GS เลยครับ อีก4 คันครับ เดี๋ยวอัพจี้ไปก่อนเนาะ อัพแสงเนี่ยครับ อัพติดยากนะครับอัพติดยากจี้ของญี่ปุ่นเนี่ย โอเคครับ ก็ไปต่อนะครับอีก5 คันครับ อีก4 คันนะ โอเค อีก3 คันครับ ไม่มาเลยครับ ก็ ขาย CB เหมือนเดิม นี่เรา เอาลัคกี้แรกก่อนนะครับ ช่องจี้เต็มไวมากเลยครับ <laughs> เมื่อไหร่มันจะขยายสักทีก็ไม่รู้นะครับ ก็อัพ เดี๋ยวอัพแสงไปครับ โอเคครับ ไปสุ่มต่อนะครับ โอ้ไม่มีแสงเงาเงามาเลยครับ โอเค มาละ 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 ขายครับขาย ตอนนี้เรามีกี่คันแล้วครับ เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 คันนะครับ 8 คัน เดี๋ยวแลกนี่อันหนึ่ง ช่องเต็มครับ <laughs> ช่องเต็มเหลือแต่ A บวกเลย เดี๋ยวอัพจี้เหมือนเดิมนะครับ อัพไปเลยครับ อัพไปเลย เคลียร์ช่อง ยัดไปให้หมด ยัด A บวกเลย ขาด A บวก S มันยังไม่ค่อยติดเลยครับ <laughs> เนี่ยครับ ไม่ติดจริงอ่ะ เคลียร์อีก2ช่องนะ ก็น่าจะได้แล้วล่ะ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ออก อันนี้อัพแล้ว โอเคครับ ก็ไปสุ่มกันต่อนะครับ ไม่มาเลยครับ ยังไม่มา โอเคครับ มาครับ โอเคครับ ครบครับ โอเค ได้แล้วนะ ไกด์ปีศาจ โอ้โห 1,500 1,400 เกือบ 1,500 ครับ โอเค ได้แล้ว โอเคครับ มารับกันเลยนะครับ ได้สักทีนะครับ ส่วนบัตรเชิญนี่ก็ ถ้ามุดได้9ครั้งครับ แล้วถ้ายังขาดอยู่ผมว่าจะเปิดลัคกี้ให้ครบนะครับ แต่พอดีได้ก่อนแล้ว ไม่เป็นไรครับ ก็ได้มาแล้วนะ ไกด์คูณ2นะครับ แล้วเดี๋ยวก็น่าจะรีวิวเลยดีกว่าครับ จะขาย ไม่ต้องขายเนาะนี่เอามาอัพ เราได้ไกด์มาแล้ว ไกด์ปีศาจมา เอ๊ะ อยู่ไหนล่ะ อ๋ออยู่ในช่องเหรอครับ อยู่ในช่องนะเดี๋ยวไปรับมาก่อนครับ อยู่ในคลังอะครับไกด์ปีศาจเรา ก็ต้องเลื่อนหาหน่อยครับ ดีนะครับว่าไล่เคลียร์พวกไอ้ เก็บไอ้ตัว ลูกบาศก์เงินออกไปหมดแล้วครับ เนี่ยครับได้ไกด์มาแล้วครับ แล้วก็ในการสุ่มหนึ่งครั้งครับก็จะได้ตัว จี้แลกแสงแห่งเกียรติยศนะครับ ก็เนี่ยครับผมสุ่มไปเยอะมากเลยครับ รับให้หมดเลยครับ เยอะจริงๆครับเยอะจริงๆเยอะจนคลังเต็มอ่ะโอ้ เนี่ยครับก็แลกแสงไปครับเอาไปแลกแสงนะ ก็แลกไป ก็เดี๋ยวเราไปอัพจี้ก่อนแล้วครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปแลกแสงกันต่อ เพราะแสงเยอะมากอ่ะ อัพจี้ไกด์เนาะ อยู่ไหนล่ะอันนี้มาแล้วครับไกด์ปีศาจนะครับ 68% นะครับ ย้ายคู่ต่อสู้ไปยังแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดและจ่ายค่าพันทางคูณ2ครับ ก็ ยัดไปเลยครับจี้ที่เราได้มาเมื่อกี้ B นี่ไม่น่าไหวครับขนาด A น่าจะยังไม่ค่อยติดเลยฮะ อันนี้ไม่ใช้แล้วเนาะไม่ใช้แล้วก็ยัดไปเลยครับ A ต่อนะครับ เอา A ยัดแล้วก็ เป็น A บวกแล้วครับ โอเคครับ ก็อัพเป็น S นะครับ อัพเป็น S ในอีเวนต์ก็จะได้ตัว G วัตถุดิบแสงแดงอ่ะ S มาด้วยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ไปทำให้เป็น S บวก โอเคครับได้ S บวกแล้วครับชื่อขึ้นนะครับ ก็ได้รับเพชร100เพชรด้วยนะครับ ออฟเป็น เหยียบพื้นที่ตัวเองแล้วคืนค่าก่อสร้าง 48% ครับ <laughs> ออฟไอ้นี่มากเลยครับเดี๋ยวไว้ค่อยไปรีออฟนะครับ เดี๋ยวอัพ ให้เต็มบวก7ไปก่อนเนาะ นี่ครับ อัพเลยครับอัพเลย จี้เรามีเยอะมากอะเพราะเมื่อกี้สุ่มมาเพียบเลย ก็อีเวนต์นี้ก็กลางๆนะครับ ก็ถ้ามีเพชร ประมาณ 2,000 น่ะ เมื่อกี้ผมมี 1,500 ใช่ไหมได้ ก็ถ้ามี 2,000 นี่น่าจะได้เลยนะครับ บวก5โอเค แล้วก็ถ้าอัพไอตัว GS บวกอะครับ ถ้าเต็ม บวก7นะครับ จะได้รับ วัตถุดิบแสงแดงนะครับ S บวก1ครั้งนะครับ ก็อัพให้เต็มไปเลยดีกว่า ก็นี้ก็หมดอายุแล้วครับ ปลาของชาญนะครับ กับ หมวกของไอเลียวนานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปรับแสงกันต่อนะครับ มา re option กันเลยครับ เดี๋ยวเราต้องไปรับแสงแตกในคลังก่อนเนาะ แสงแตกในคลังนี่ก็คือสุ่ม1ครั้งนะครับ ก็จะได้แสงแตกเลย1ชิ้น ก็มาเก็บให้ครบ5ชิ้น จะไปแลกตัว แสง re option ได้ครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดได้รับเพชรจะได้รับ100เพชรนะครับ ถ้าเกิดได้รับจี้ไอ้ไกด์ปีศาจ S บวกนะครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็เป็นอัพ GS เต็มกับ GS บวกเต็มนะ อัพ GS เต็มเนี่ยได้แสงแดงเนี่ยกี่ครั้งก็ได้นะครับ ส่วน S บวกนี่ได้1ครั้งนะครับ คุมเต๋า โอ้โหคุมเต๋าที่ขาดแคลนไปเยอะเหลือเกินครับ ก็ ไปแลกแสงเนาะ เดี๋ยว re option เลยครับ อ๋อ แสดงว่าผมสุ่มไปทั้งหมด19ครั้งนะครับ เนี่ยครับผมสุ่มไป19ครั้งนะ มันได้มา19อันนะครับ มันก็ไป รับแสงก่อน จริงมันน่าจะส่งไปในคลังเลยนะครับ แสงนี้ผมมีแสง double เก็บไว้อยู่นะครับ แต่เดี๋ยวลอง re ด้วยแสงของ เขาเองก่อนเนาะ ของอีเวนต์ก่อน ผมยังไม่ได้อ่านเลยเนี่ยแสงอีเวนต์มีอะไรบ้างครับ ก็ตั้งแต่ได้ Summer โอดินนะครับ ไอตัวโอดินชุดว่ายน้ำมา ก็เล่นแต่โอดินชุดว่ายน้ำครับ ยังไม่ค่อยสนใจจี้เท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าจี้มัน เล่นด่านใหม่อะครับ เป็นแผนที่ item ประหลาดนะครับ ไกด์คูณ2มันก็จะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับ เพราะว่าแผนที่นั้นเนี่ยเขาจบ victory กันเยอะมากเลยนะครับ สามารถ ย้อมสีเกาะย้อมสีเมืองได้อะมันก็เลยเน้นเป็นสาย victory กันครับ เอ๊ะแสงหายไปไหนครับอ๋อน่าจะไปอยู่ในคลังแล้วนะครับ ขอโทษที <laughs> เมื่อกี้ช่องจี้เราเต็มไงมันเลยไปอยู่ในคลังแต่นี้ช่องจี้เราเหลือแล้วมันเลยมาอยู่ตรงนี้ ยังไม่ได้ดู option เลยนะครับมี3ลูกนะเดี๋ยวไปดู option แป๊บนึงครับ ว่ามี option อะไรบ้างครับ รี option นะครับก็มีตรงไหนว่าแสงมีอันเดียวนะครับ โอ้โหสุ่มเยอะมากเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่างครับ10อย่างนี้ก็มี อันแรกนะครับก็เป็น ป้องกัน 50% นะครับแล้วก็มี โอกาส 80% ในทอยได้แต้ม double ในตาแรก แล้วก็มี double 28% 18% เมื่อจ่ายค่าผ่านทางแล้วไปยังจุดเที่ยวรอบโลก 45% ในการ ทอย double 3 ครั้งแล้วได้ไปเที่ยวรอบโลก ก็มี 55% สลายการ์ดนางฟ้าและสลายการป้องกันการซื้อต่ออันนี้ดีนะครับ 86% ออกเกาะอันนี้ก็ดีครับ ก็มี โอกาส 60% เมื่อ เกิดหลุมดำจะสุ่มคูณ2คูณ4คูณ8โอ้ย 60% เองต่ำอ่ะไม่ดีครับอันนี้ ก็มีโอกาส 75% นะครับในการสุ่มคูณ2คูณ4คูณ8อันนี้ combo ดีนะครับ แล้วก็มี โอกาส 50% ป้องกัน การโจมตีและ สลายการป้องกันการซื้อต่ออันนี้ก็ดีครับ ก็รวมๆแล้วมันจะมีดีอยู่ มีดีอยู่5อันนะครับก็มี55% 55% สลายการ์ดนางฟ้านะครับแล้วก็มี 86% ออกเกาะ 75% สุ่มคูณ2คูณ4คูณ8แล้วก็ 50% ป้องกันนะครับพร้อมกับสลาย ก็มีดีอยู่ ก็ครึ่งๆอะครับก็ต้องลุ้นเอานะ ไปรี option กันครับ รี option ก็ ไกด์ ก็ผมอยากจะได้เป็นประมาณว่า สุ่มคูณ2คูณ4คูณ8ก็ดีนะครับมันจะ combo ดี ก็ได้ป้องกัน 50% มาครับ ป้องกันโจมตี 50% ก็ดีนะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันครับป้องกันการโจมตี 50% โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปรีวิวดีกว่าครับ รีวิวนี่มันต้องรีวิวในแผนที่ที่ใช้ไกด์นะครับ เพราะแล้วผมจะรีวิวเป็น ห้องเพชร แผนที่ของเล่นแล้วกันครับ เพราะตัวซัมเมอร์โอดินนี่ บอกตรงๆเลยว่า ใส่จี้ได้เปลืองช่องมากเลยครับ <laughs> ซัมเมอร์โอดินนี่เขาแบบ ไม่มีนี่ไง ไม่มีหมวกไม่มีแปนติดตัวไงเราต้องเอาไปใส่ให้หมดเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปจัดจี้ก่อนเนาะ จี้ ที่จะต้องใช้นะครับก็มีไกด์พระเอกของเราครับ ใส่ไกด์ไปก่อน ใส่ไกด์แล้วก็ ใส่หมวกนะครับหมวกเป็นออฟเบิลนะครับ ไกด์เป็นออฟป้องกันแล้วก็ ผมจะใช้เป็นแกนแม่เหล็กรีโมทออฟตัดนางฟ้าแล้วกันครับแล้วก็มี ต้องมีออกเกาะนะ เดี๋ยวใส่เป็นหมวกออกเกาะแล้วกันครับ ใส่เป็นหมวกออกเกาะก็ได้ครับแล้วก็ตัว ไกด์ป้องกัน รีโมทออฟตัดนางฟ้า ตัวนี้ จะไม่พอใส่ปืนฟองสิครับ ปืนฟองไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เอาใส่เป็นอะไรดี ใส่เป็นหมีดีกว่าไหม แพงดีครับ เอ้ยเรามีหมีอยู่แล้วลืม โทษทีครับ ใส่เป็นแปนแล้วกันครับแปนออกเกาะ แล้วหมวกออฟเบิลแล้วกันครับ หมวกออฟเบิล โอเคครับ เซตนี้ก็จะขาดตัดนางฟ้านะครับ ไม่ใช่ขาดตัดนางฟ้า ขาดกักขังนะครับแต่ว่าเมืองเราแพงอยู่แล้วล่ะเขาไม่น่าจะมีเงินมาสู้ โอเคครับไปลุยเลยครับ ก็พอดีของเล่นมันไม่ใช่แบบที่ใหม่อะครับมันก็เลยจะหาคู่นานนิดนึงนะครับ
Welcome.
<laughs> เกมเด้งเราออกมาข้างนอกเลยครับ จับคู่ไม่เจอนะครับเดี๋ยวจับใหม่ครับ
Let's see who goes first.
เจอคู่แล้วครับก็เจอเป็นน่าจะเป็นเซียร่าครับ
Yes, you go first. Throw the dice.
ก็เป็นเราได้เดินก่อนนะครับ
My turn. Double 12. Which one should I pick?
ซัมเมอร์โอดินนี่ต้อง มี
Select the area to construct landmark.
เมืองเยอะๆไว้ก่อนนะครับ แล้วใช้วางเมืองไว้เยอะๆแล้วใช้วนรอบอะครับเดี๋ยวเมืองจะกลายเป็นแลนด์มาร์กเองครับ
My turn. Double 10.
ก็สร้างแค่2หลังพอ ครับเล่นซัมเมอร์โอดินนะ
My turn. 11.
อันนี้ skill ติดนะครับ ถ้า skill ติดเดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อนครับ ถ้าใช้การ warp นี่คือมันจะไม่ผ่านรอบนะครับ
Double 8.
แล้วเขามา auto นะครับพอดีตานี้
My turn. Double 10. My turn.
โอเคครับตอนนี้เรามี landmark แล้วนะครับเดี๋ยว
6.
เราต้องเล็งไกด์ครับ แต่เขาติดเกาะอยู่ครับเลยออกยากเลย
6. My turn. 9. Fortune card! Save this for later.
เอ้าเผลอไปเก็บการ์ดเข้าครับ
6. My turn.
โอเคนะครับตอนนี้ก็แม่เหล็กน่าจะมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมเล็ง10ดีกว่าครับ
10.
ไปตรงนี้เลยครับถ้าไปด้วยการ warp เป็น skill ของ Summer Odin มันจะไม่ติด นะครับ
Which one should I pick?
skill ผ่านรอบแล้วเป็น landmark ครับ
Select the area to set up magnet.
เดี๋ยวมัน test ไกด์กันครับ
Nice.
ไกด์ 68% ไม่เด้งครับ ไกด์ 68% ไม่เด้งคืออะไรครับ
My turn.
โอ้ยไกด์ 68% ไม่เด้ง
Double
buff ติดให้หน่อยครับ
12.
โอเค buff ติดนะครับไปตรงนี้นะครับเดี๋ยว เอาไกด์รอบต่อไปนะครับ
Which one should I pick? Select the area to set up magnet.
อ่ะไปไกด์ 68% โอเคครับเด้งอยู่นะครับ ก็จ่ายค่าประทานคูณ2ครับแล้วของโอดินนี่
Nice. My turn.
เจอหมีเข้าไปอีกนะครับ
Double. 4. Fortune card.
แลกเมืองอะครับ เดี๋ยวแลกตัวนี้ไปก่อนก็ได้ครับ
My turn. Double. 12. My turn. Double. 4.
เดี๋ยวนี้เราจะไม่จบนะครับถึงเขาจะ auto ก็
Should I pick?
เดี๋ยวเราจะ test ไกด์นะครับ
Select the area to set up magnet.
เมื่อกี้ 2 ครั้งนะครับก็ ไกด์เด้งไป1ครั้งนะครับ เดี๋ยว test อีกครั้งหนึ่งครับ อ้าว
You build a landmark.
เผลอสร้าง3หลังครับ แล้ว skill อีกโอดินติดด้วยนะ สร้างเมืองครับ
You build a landmark. Jackpot.
ก็โดนหมีไปครับก็แพงครับ
9.
ก็ตอน นี้ไกด์เรา
My turn.
test ไกด์ไป2หนนะ
Double. 12. Which one should I pick?
เดี๋ยวเขาตายครับก็เลยเอาแค่นี้ก่อนครับ
Select the area to plant a bomb.
จะ test ไกด์นะครับ
My turn.
Buff ติดนะครับ เราไม่จบนะครับเราจะไป test ไกด์กัน โอ้ได้แม่เหล็กพิเศษเลยครับ ไว้ตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยว ดูนะครับไกด์เด้งไป2หนแล้วนะครับ ไอ้ไกด์เรา test ไป2หนเนาะไกด์เด้งไปหนหนึ่ง โอเคครับเด้งครับ
Jackpot.
ก็ 68% นะครับไกด์คูณ2ก็เด้งไป2ครั้งนะครับ
I'm
ก็ 68% จริงๆนะครับ ครับสำหรับ คลิป ตามหาและรีวิวตัวไกด์ปีศาจก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็งบประมาณก็อยู่ประมาณ 1,500 ครับ ถ้าใครมีประมาณ 1,500 ถึง 2,000 เนี่ยน่าจะได้นะครับไกด์ปีศาจ ก็ถ้าเกิดจะตามหากันวันนี้ก็ยังทันนะครับเป็นวันสุดท้ายนะครับหมดอีเวนต์บ่าย 3นะครับ ส่วนอีเวนต์ใหม่นี่ผมคงต้องไปเก็บเพชรก่อนนะครับอาจจะไม่ได้มาทำในวันศุกร์นี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวไปเก็บเพชรก่อนครับได้เมื่อไหร่ก็มาเมื่อนั้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ